สาระเร็ว channel สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนาฬิกานะครับ นาฬิกา ยี่ห้อ shell นะครับ shell นี้เป็นฉลองครบรอบ 125 ปีนะครับ shell ประเทศไทยเนาะ ที่เขาระบุมาก็1892นะครับ ปีถึงปี 2017 เนาะ ครบรอบ 125 ปี shell ประเทศไทยนะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องเลยนะครับ อันนี้เอามาให้ชมกันเนาะ อันนี้ก็คือ unbox เลยทีเดียวนะ สภาพสวยงามดีนะครับ ขนาดก็ประมาณ 40 มิลนะ ตัวเรือนเป็นสีดำนะ ด้านในก็เป็นโลโก้นะครับของ shell นะ สีเหลืองดำนะครับ เป็นโลโก้เก่าเนาะ อันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สายก็เป็นสาย ไม่ใช่หนังแท้นะ เป็นยางเทียมนะ กระจกนะครับ กระจกธรรมดานะครับ อันนี้ก็ออกมาตั้งแต่ปี 2017 เนาะ 2017 18 อันนี้ก็หลายปีแล้วเนาะ อันนี้ก็สภาพก็ยังอยู่ดูดีอยู่นะครับ ก็มาทุกท่านได้ชมกันสำหรับเครื่องด้านในนะครับ ก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ เครื่องญี่ปุ่น สวยงามนะครับ แต่ตัวนี้แอดเคยเจอตัวที่เขา ใช้งานไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าตัวเรือนเขาจะเป็นตัวตะกั่วนะครับใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วสีที่สีดำเนี่ยที่เขาเคลือบอยู่ก็จะหลุดลอกง่ายนะ อันนี้ก็เนื่องจากเป็นของสะสมนะครับ ก็เอามาใช้งานสมบุกสมบันไม่ได้นะ แต่แอดก็เจอมาก็เลยมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สวยงามอยู่พอสมควรนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ กดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe กับสาระเร็ว channel ของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ